เอาละครับคุณผู้ชมครับในสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวฟาร์มนะครับผมของคนคนหนึ่งนะครับที่เขาได้ส่งมาให้ผมรีวิวนะครับผมทางแฟนเพจ Facebook นะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเข้าไปรีวิวฟาร์มเขากันนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะให้ผมรีวิวฟาร์มนั้นเนี่ยนะครับก็ส่งแท็กฟาร์มนะครับผมมาที่ Facebook แฟนเพจของผมได้เลยนะฮะโอเคอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้มันถึง หมื่น subscribe ด้วยนะครับผมไปไปดูฟาร์มเขากันเลยนะฮะโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในฟาร์มของคุณนาโนนะครับคุณผู้ชมครับชื่อฟาร์มเนาะแล้วก็เลเวลฟาร์มของเขาเนี่ยก็หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีละส่วนเลยนะฮะตรงบริเวณท่าเรือของเขานั้นเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของธีมสัตว์นะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะก็จะมีเอ่อน้องลานะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับโถน่ารักนะมีชื่อไหมเนี่ยนะครับเนี่ยลาแต่ละตัวก็น่าจะไม่มีชื่อนะครับก็น่าจะไม่ได้ตั้งชื่อให้ลานะครับก็เออมีหลายอย่างมากนะครับที่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับผมสำหรับของตกแต่งเนาะนะครับแล้วก็เออจะเป็นอะไรไม่รู้นะครับผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ดูสวยงามนะครับแล้วก็แบบว่าเออของตกแต่งเยอะเนาะนะครับเป็นฟาร์มที่ของตกแต่งเยอะนะครับแล้วก็แบบเน้นแต่งนะครับผมคุณผู้ชมครับเน้นแต่งสวยเนาะก็ดูดีเลยนะครับผมในสำหรับโซนนี้เนาะนะครับก็ถัดขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับก็จะเป็นม้านะครับคุณผู้ชมครับเป็นคอกม้านะครับนี่ม้าก็น่าจะไม่มีชื่อนะครับเหมือนกันเนาะนะครับเขาน่าจะไม่ได้ตั้งชื่อม้านะครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับลาเลยนะทำไมไม่ตั้งชื่อม้านะเนี่ย <laughs> หรือว่าไม่มีชื่อตั้งเลยนะครับโอเคก็จะเป็นเอ่อตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีปลาพ่นน้ำนะครับผมเออนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีสุนัขจิ้งจอกนะครับคุณผู้ชมครับนะอยู่กลางน้ำเลยนะทำไมมันไม่จมน้ำมันเนี่ย <laughs> เออไม่สมจริงนะ HayDay ไม่สมจริงเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นของตกแต่งฟาร์มพานะครับที่ผ่านมาเนาะก็จะเป็นเรือกระดาษนะครับเรือกระดาษลูกเจี๊ยบนะฮะแล้วก็เออจะเป็นเครื่องพ่นหิมะนะครับผมที่เขาแจกฟรีนะครับในสำหรับฟาร์มพาร์ซีซั่นที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีไข่มุกตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีน้ำตรงน้ำตกนะฮะก็เออมีของตกแต่งเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับถ้าให้ผมอธิบายเนี่ยนะครับก็น่าจะยืดยาวแน่ๆเพราะว่าฟาร์มเขาเนี่ยของตกแต่งเยอะมากนะครับคุณผู้ชมครับเออเนี่ยสวยงามสวยงามนะครับทางเดินก็สีทองด้วยนะครับแล้วก็เออกำแพงเนี่ยก็เป็นสีทองด้วยนะครับซึ่งของเหล่านี้เนี่ยมันแพงมากเลยนะครับมันต้องใช้เพชรใช้เงินที่มหาศาลมากๆในการซื้อนะครับอ่านี่ก็เป็นนายเงือกนะครับผมเป็นเกรกนายเงือกนะที่รางวัลหุบเขานะฮะซีซั่นที่ผ่านมานะครับเมื่อปีที่แล้วเนาะเออนะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับข้างบ้านนะครับผมก็จะเป็นของตกแต่งนะครับที่เขาได้แจกไปนะครับในอีเวนต์ระดับโลกที่ผ่านมานะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะโอ้แต่งฟาร์มได้สวยงามมากนะครับผมเข้ากับฤดูหนาวเลยนะครับอ่าตรงหน้าเมืองตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นของตกแต่งนะครับที่หลายๆคนเนี่ยอยากได้นะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยเขาเรียกว่าม้าหมุนนะครับผมเป็นม้าหมุนสัตว์นะฮะเออนะครับก็จะหมุนไปหมุนมาแบบนี้นะครับผมว่ามันน่ารักดีนะครับโซนหน้าเมืองก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นทางดงทางเดินนะครับผมเนาะแล้วก็ถัดลงมาจากเหมืองนิดหน่อยนะครับก็จะเป็นในโซนของยุ้งฉางนะครับแล้วก็จะเป็นโอ้ตัวหนังสือ HayDay นะครับคุณผู้ชมครับตัวหนังสือ HayDay เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครมีไอของตกแต่งชิ้นนี้นะครับแสดงว่าคุณเนี่ยเล่น HayDay มานานนะครับแล้วก็ทันอีเวนต์ระดับโลกอีเวนต์หนึ่งนะครับที่เออเขาแจกเนี่ยตัวหนังสือ HayDay แบบนี้นะครับแสดงว่าเล่นมานานนะครับฟาร์มนี้เนี่ยฮะเออเขาได้แจกเมื่อนานมาแล้วนะไอ้รูปปั้นตัวหนังสือ HayDay เนี่ยนะครับน่าจะไม่แจกอีกแล้วนะครับเป็นของตกแต่งที่แบบว่าโคตร rare นะครับแล้วก็โคตรดีนะครับจริงๆมันเป็นคำว่า HayDay นะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าคนนี้เขาน่าจะเอามาวางไม่ครบนะครับอันนี้ก็จะเป็นเออยุ้งฉางแล้วก็โรงนานะครับคุณผู้ชมครับอยู่ตรงนี้เนาะนี่ครับแล้วก็ ถัดลงมาก็จะเป็นต้นไม้นะครับผมต้นไม้ทองนะครับที่เออน่าจะได้เมื่อตอนปลดล็อกเลเวลหนึ่งร้อยนะครับคุณผู้ชมครับก็จะได้เจ้าต้นไม้สีทองนี้มาเนาะนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับน่าจะเลเวลหนึ่งร้อยนะต้นนี้นะครับก็เป็นต้นไม้สีทองนะครับที่สวยงามนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมข้างหลังต้นไม้สีทองก็จะเป็นในโซนของป่านะครับผมป่าไม้เล็กๆน้อยๆเนาะเป็นสวนผลไม้นะครับผมเนาะก็จะเป็นสวนเลมอนนะครับก็ฟาร์มเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ฮะโอ้สวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าจะรีวิวตรงไหนก่อนดีนะครับของมันเยอะเหลือเกินนะครับอ่านี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นเตาหลอมแร่นะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็จะเป็นเตาหลอมแร่นะฮะวางอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆกับคอกหมูเลยนะครับคุณผู้ชมครับคอกหมูก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วแปลงผักนะครับผมแปลงผักเนี่ยเอามาอยู่ท้ายฟาร์มกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนะฟาร์มนี้ก็น่าจะไม่เน้นโชว์แปลงนะครับน่าจะแบบโชว์พวกของตกแต่งมากกว่าเนาะนะครับก็แปลงผักทั้งหมดนะฮะก็อยู่หลังฟาร์มนะครับผมอยู่ท้ายฟาร์มเลยนะครับจัดระเบียบฟาร์มได้ดีมากนะครับผมฟาร์มนี้นะฮะแล้วก็เป็นของตกแต่งนะครับผมเยอะแยะมากมายนะครับอยู่ตรงเออบริเวณตรงนี้นี่ครับนี่ฮะโอ้สวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยเป็นสวนเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเขาตกแต่งสวนได้แบบลงตัวครับมันกลมกลืนแล้วก็มันดูแบบดูร่มรื่นแล้วก็ดูแบบเออของตกแต่งมันเยอะก็ต้องแบบแต่งให้มันคุ้มกับของตกแต่งที่เราจ่ายไปหน่อยใช่ไหมเห็นไหมฮะโอ้สวยมากนะครับอันนี้ก็เออชอบนะผมชอบนะในโซนนี้นะครับผมชอบมากนะครับโอเคเลยโซนนี้โอเคนะครับเป็นโซนตั้งแคมป์นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้สายแคมปิ้งกำลังมาแรงใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับถัดขึ้นมานะครับผมข้างบนก็จะเป็นพวกเออเหล่าคอกสัตว์นะครับนานาชนิดเนาะก็ดูการวางผังของคอกสัตว์ของเขานะฮะดูให้ไหมครับนะก็ใครที่อยากเอาไปทำตามนะก็ไปทำตามได้นะนะครับถ้าเกิดว่าพื้นที่คุณเยอะพอนะครับคุณก็ไปทำตามได้เลยนะฮะนี่ครับเป็นการเออวางระเบียบคอกสัตว์นะครับที่สวยงามนะครับแล้วก็เป็นระเบียบนะฮะแล้วก็ลงตัวดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับถัดขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นโซนสวนอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเนาะฟาร์มนี้ก็สวนใหญ่เยอะหน่อยนะครับนี่ฮะก็จะเป็นสวนแบบนี้เลยนะครับจะมีชิงช้าตรงนี้ด้วยนะครับผมเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับที่เขาได้แจกฟรีไปเมื่ออีเวนต์ระดับโลกเมื่อปีที่ผ่านมาเนาะนะครับใครที่ได้ไปเนี่ยผมบอกเสมอว่าสุดยอดมากๆแล้วก็มันน่าจะเป็นของที่ rare มากๆนะครับผมที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยอยากได้กันนะครับโอเคก็จะเป็นโซนสวนนะครับก็ดูเอานะครับผมว่ามันเป็นสวนแบบไหนนะครับผมก็เอ่ออธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับอืมก็มารีวิวให้ดูนะฮะนี่เลยนะครับของตกแต่งเยอะมากนะครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าฟาร์มนี้แบบใครอยากดูแนวการวางของตกแต่งให้มันแบบเป็นระเบียบนะครับแล้วก็ค่อนข้างสวยงามนะครับก็มาดูได้ที่ฟาร์มนี้เลยนะครับส่วนแท็กฟาร์มผมไม่สามารถให้ได้นะครับเพราะว่าเจ้าของเขาเออไม่ได้บอกว่าให้แจกแท็กฟาร์มนะครับนี่เลยประมาณนี้นะครับอ่าก็สุดแล้วนะครับผมสำหรับโซนตรงนี้นะครับโอเคมาเรามาดูโซนข้างล่างกันหน่อยนะครับโซนข้างล่างเนี่ยนะครับก็เออจะเป็นโซนของเครื่องผลิตนะครับเครื่องผลิตต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นสวนนะครับผมสวนผลไม้ต่างๆนานานะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์วางเป็นระเบียบเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับวางเป็นระเบียบมากๆนะครับผมเครื่องจักรเครื่องผลิตเนี่ยแล้วก็พวกกระตงกระต่ายสุนงสุนัขนะฮะก็มาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยพวกแมวพวกเออลูกสุนัขอะไรแบบนี้เนี่ยก็มาอยู่กันที่ตรงนี้นะครับกระรอกก็อยู่ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะฮะเห็นไหมฮะโอ้โหการวางเครื่องผลิตของเขาเนี่ยนะครับมันเป็นระเบียบแล้วก็เออลงตัวมากๆนะครับในสำหรับพื้นที่ตรงนี้เนาะนะครับแล้วดูการวางรั้วของเขานะครับเห็นไหมฮะเขาจะไม่วางติดกันเป็นยาวๆนะครับผมเขาจะวางสองอันนะครับเขาจะวางสองเสานะครับแล้วก็วางต้นไม้ขั้นกลางนะครับผมนี่ก็เป็นทริคนะครับผมในการวางรั้วให้มันแบบว่าแปลกตาแล้วก็ให้รั้วมันสะดุดตานะครับไม่ใช่แบบเป็นรั้วเรียบๆไปนะครับผมเนาะเออนี่ครับก็เป็นทริคแต่งฟาร์มนะครับผมเป็นไงดู รีวิวฟาร์มไปด้วยได้ trick แต่งฟาร์มไปด้วยในตัวนะครับอ่านี่เลยนะครับการวางพวกต้นไม้นะครับผมผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ดูแบบว่าถึงแม้มันจะรวมกองกองกันอยู่นะครับแต่ว่ามันมันก็ดูธรรมชาตินะครับแล้วก็มันก็ดูแบบเออเป็นป่าเนาะเขาก็น่าจะตั้งใจมันเป็นป่าแบบนี้แหละนะครับสวยนะครับผมสวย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 มากในสำหรับโซนข้างล่างตรงนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราแวะมาดูผู้มาเยือนเมืองเขาหน่อยนะครับผมเมืองผู้มาเยือนของเขาเนี่ยนะฮะก็โอ้ดูดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยผมไม่เคยเห็นฟาร์มไหนเอาศาลากลางมาไว้ตรงริมชายหาดเลยนะเนี่ยนี่เป็นฟาร์มแรกนะที่ผมเคยเห็นนะครับปกติศาลากลางคนเขาจะชอบเอามาวางไว้ตรงตรงข้างในฟาร์มตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าคนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าคลิปนี้ต้องสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าไฟล์คลิปที่เหลือเนี่ยมันเสียนะครับคุณผู้ชมครับต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับให้มันถึง หมื่น Subscribe ด้วยนะครับผมคนที่กดแล้วขอขอบคุณจริงๆนะครับผมไฟล์คลิปมันเสียจริงๆนะครับในตอนท้ายคลิปนะฮะผมเลยเอามาให้ดูต่อไม่ได้นั่นเองนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมหวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียในการแต่งฟาร์มกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับไปแล้วฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย